โรงเรียนบ้านหัวนาคำ ตั้งอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หมู่ที่ สิบ บ้านหัวนาคำ ตำบลดงกลาง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหัวนาคำ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หกสิบสอง คน ครู สาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน บริหารงานโดย นายอนุชา สิงห์พลทัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวนาคำ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านหัวนาคำยินดีต้อนรับ สุขดี กีฬาเด่น เน้นผู้เรียน อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการ อนุชา สิงห์พลทัน
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามยกระดับคุณภาพการศึกษา เรียนดีมีความสุข ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านหัวนาคำ ได้มุ่งเน้นที่จะส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้มีการคิดเป็นทำเป็น อีกทั้งการวิเคราะห์และสามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีระบบ พร้อมทั้งส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายให้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีนิสัยรักการออกกำลังกายเพื่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจและสังคม ซึ่งมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดังต่อไปนี้ การจัดการเรียนการสอนปฐมวัย โรงเรียนบ้านหัวนาคำมีกระบวนการวางแผนจัดระบบและดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับเด็กในช่วงปฐมวัย อายุ ศูนย์ถึงหก ปี โดยยังมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาความรู้ทักษะและพฤติกรรมในทุกด้านอย่างสมดุลรวมถึงด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาให้เหมาะสมกับวัยและความต้องการของเด็ก กิจกรรมการเรียนการสอนการติวเตรียมความพร้อมในการสอบ อาร์ ที การติวเตรียมความพร้อมในการสอบ อาร์ ที Reading Test ซึ่งเป็นการประเมินความสามารถในการอ่านของนักเรียนในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งในประเทศไทยมีเป้าหมายเพื่อประเมินการอ่านออกเสียงและความเข้าใจในเนื้อหา การเรียนการสอนของชั้นป สาม การติวเตรียมความพร้อมในการสอบ เอ็น ที มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาความรู้ทักษะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านต่างๆ เช่นภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และทักษะชีวิต การเรียนการสอนการติวเตรียมความพร้อมในการสอบ โอเน็ตชั้นป หก การสอบโอเน็ตเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียนเพื่อให้พวกเขามีความมั่นใจและพร้อมที่จะเผชิญกับข้อสอบในทุกวิชาเพื่อเป็นการตรวจสอบความรู้และทักษะของนักเรียนในแต่ละระดับชั้นตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน การนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี ที วี โครงการสัปดาห์วิทยาศาสตร์ การแข่งขันทักษะวิชาการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด